มานะคะ ทุกคนชื่อว่าแอป InstaraBio ค่ะ หลังจากโหลดมาแล้วนะคะ ให้เราล็อกอินผ่าน Facebook ของเราได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมี template ให้เราเลือกว่าเราชอบหน้าตาแบบไหนให้เลือกที่มุมบนนะคะ มุมบนเขียนว่าฟรีเอาไว้นะคะอ่าหลังจากเลือกได้แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วกดคำว่าสร้างนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ กดเข้าไป หลังจากนั้นกดที่คำว่าปรับแต่งตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการแก้ไขได้เลยนะคะ โดยกดที่รูปโปรไฟล์นะคะ ด้านบนก่อน เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเปลี่ยนรูปนะคะ ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ก็หัวข้อก็คือใส่คำอธิบายลงไปได้เลยนะคะ ที่เราต้องการจะบอกอ่าลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ แล้วก็กดบันทึกที่ด้านบนนะคะ หลังจากนั้นค่ะมาตรงนี้นะคะ ตรงตรงสี่อันนี้นะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มได้นะคะ เราแก้ทีละอันโดยการกดเข้าไปค่ะ อ่ะกดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มปุ่มนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ ว่าเราต้องการจะพิมพ์อะไรนะคะ อ่ะสมมุติว่าเป็น ไลน์ โอ เอ ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลิงก์ของ ไลน์ โอ เอ แค่นั้นค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลย หรือถ้าใครต้องการให้มีรูปของ ไลน์ โอ เอ เราเพิ่มที่ตรงนี้นะคะ ก็กดตรงบวกตรงนี้นะคะ กดบวกแล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยทำการอัปโหลดรูปภาพนะคะ มันก็จะมีรูปภาพโชว์ขึ้นมาด้วยค่ะ แล้วก็เมื่อเราทำครบทุกอันแล้วนะคะ ให้กดตรงจัดเรียงนะคะ เราก็สามารถที่จะเรียงได้นะคะ โดยการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เลยว่าอยากให้อะไรอยู่ก่อนอยู่หลังนะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกค่ะ โอเค หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาตามที่เราต้องการเลยแบบนี้นะคะ อ่า เราก็สามารถกดปรับแต่งได้เลย หลังจากเราเพิ่มรูปอะไรเรียบร้อยนะคะ ทีนี้นะคะ วิธีการก็คือให้กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็เอาไปแปะเอาไว้ที่หน้า อ่า TikTok ได้เลยค่ะ